แปลงนะครับ คือบอร์ดชาร์จเสียนะครับ Step Up นะครับ ใช้เป็น Step Up ตัวนี้ได้ สี่ แอมป์นะครับ ต่อผ่านแบตนะครับ อันนี้ต่อมาจากแบตนะครับ บวกลบนะครับ สวัสดีครับนี้เรามาอยู่กันในช่อง changwach DIY นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าลำโพงบลูทูธรุ่นนี้กันครับ อันนี้น่าจะเป็นของแท้นะครับ หนักปึงเลยครับ ก็ เอฟ ซี ส่งมานะครับ อาการเสียของเขา ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตอนนี้ เสียบชาร์จ ไฟชาร์จติดโชว์แป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดไฟ แต่ว่าเอาสายชาร์จออก เปิดไม่ติดนะครับ ตอนเสียบสายชาร์จเนี่ยเปิดกดเหมือนจะทำงานครับ แต่ก็ไม่ติด ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ว่าเป็นอะไรแต่ที่รู้คือมันชาร์จไม่เข้าครับ อันนี้เครื่องมันจะผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ มันยังไม่รู้รุ่นนี้แกะยังไงเดี๋ยวไปครับ เราไปแกะดูเลยครับ เครื่องมันปิดอยู่นี้ครับเนี่ยเขาแกะ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆนะครับ มันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ รอบเลยนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ค่อยๆแงะนะครับนี่ครับ แกะมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีคลิปอยู่นี่ครับ คลิปล็อกอยู่นี่ตรงนี้ แล้วด้านนี้ด้านบน ด้านนี้กับด้านนี้น่าจะแกะเหมือนกันครับนี่ฮะเนี่ยจะมีคลิปล็อกอยู่นะครับ ทีเราก็มาแกะตัวหน้ากากนี่ออกนะครับเนี่ยอ่าด้านข้างนี้ออกก่อนนะปะข้างนี้จะเป็นยางนะครับเราแกะแค่นี้พอครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน็อตตรงนี้ออกเลยจะมีน็อตซ่อนอย่างนี้ครับเราแกะแค่นี้พอเนี่ยปกติมันจะเป็นปุ่มล็อกอยู่ฮะจะเป็นปุ่มล็อกอยู่นะครับ ปิดหัวน็อตอยู่นี่แกะแค่นี้พอนะครับแล้วก็เอาน็อตขันน็อตสี่สี่ตัวนี้ครับผมจะขันน็อตสี่ตัวเพราะเอาหน้ากากข้างบนนี้ออกก่อนนะครับน็อตนี่เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับหัวหกเหลี่ยมครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนี้ไขได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวครับจะเป็นไขควงหัวหกดาวแบบนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมหกดาวนะครับตัวนี้นะไปก็ครับเนี่ยแงะด้านด้านนี้ครับ เปิดหน้ากากขึ้นมานะครับนี่ฮะครับจะมีน็อตอีกสี่ตัวนะครับ ตรงไหนมีน็อตเจอน็อตตรงไหนแกะก่อนเลยครับครับแล้วเราก็ใช้ปิ๊กนะครับ มันจะมีรอยตะเข็บอยู่นะครับเนี่ยปิ๊กอ้างอย่างนี้เลยครับส่วนชุดนี้นะครับ มันจะมีน็อตน็อตล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีน็อตล็อกอยู่นี่ครับสองด้านเลย แล้วก็เอาตัวนี้ไม่ได้ มันจะใช้ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ แต่ปลดสายแพรก่อนนะครับ นี่ปลดสายแพรเส้นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ยค่อยก็จะเจอมาครับเนี่ยแบตเตอรี่นี่ครับเนี่ยซ็อกเก็ตแบตเตอรี่เสียบอยู่นี่นะครับ
ดึง ชุด
เดี๋ยวจะเอาแบตมาวัดก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็มาแกะนี่ครับ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นนี่ครับ ชุดชาร์จนี่นะครับ อ่า ชาร์จจะมีสายแพรครับเดี๋ยวเราต้องมาวัดสายแพรนะครับว่าสายแพรขาดหรือเปล่าด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองวัดดูครับ อันนี้ต่อเสียบสายชาร์จแล้วนะครับ เนี่ยเรามาลองวัดดู นี่จะเป็นขั้วบวกนะครับ อันนี้ อ่า ตอนนี้มันได้อยู่ สี่จุดแปดเจ็ดหก นะครับ ถ้าเลขมันเพิ่มขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเลขมันเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าชาร์จเข้านะครับ หรือไงก็คือแบต แบตนี่น่าจะเสื่อมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้ทำการแปลงนะครับ คือบอร์ดชาร์จเสียนะครับ แล้วก็ใช้เป็นนี่ครับ Step Up นะครับ ใช้เป็น Step Up ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ได้ สี่ แอมป์นะครับ ต่อผ่านแบตนะครับ อันนี้ต่อมาจากแบตนะครับ บวกลบนะครับ แบต อ่า ไฟ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับ ปรับแค่ เจ็ดจุดสี่ ครับ แล้วเป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่ใช้เป็นอะแดปเตอร์ ห้า โวลต์นะครับ ที่มากับบลูทูธตัวนี้นะครับ เราก็จะลองแปลงใช้ดูนะครับ เป็นแบบนี้เลย เสียบสายชาร์จ ถ้าไม่เสียบสายชาร์จมันก็จะมีไฟอยู่ในแบตนะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่ในแบตอยู่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสอง โวลต์ นี่เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้หมดนะ แล้วเราก็ลองเสียบอะแดปเตอร์ไปด้วย ดูดิมันจะชาร์จได้ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเปิดได้นะครับ เปิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองลองเสียงหน่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิอีกทีนะครับเนี่ย อันนี้ตั้งเป็นแบบวัดอุณหภูมินะครับ อันนี้อุณหภูมิ ตอนนี้เครื่องเปิดอยู่นะ อุณหภูมิตอนคือเปิดตอนแรกเนี่ยมันอุณหภูมิจะวิ่งขึ้นมาที่ห้าสิบกว่านะครับ แต่ไอ ไอซีตัวเนี้ยหกศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ย มันจะทนความร้อนได้ถึงแปดสิบห้าองศานะครับ แต่ไม่ถึงครับ พอเราเปิดแล้วเนี่ย พอเราหยุดอ่าไม่ได้ใช้ พอเปิดสักพักเนี่ย ถึงใช้อยู่อ่ะ มันก็ความอุณหภูมิก็ลดลงแล้วเหลืออยู่ที่ประมาณสี่สิบนะ แล้วก็ไดโอดตัวนี้ครับ อุณหภูมิอยู่ที่สี่ประมาณสี่สิบสององศานะครับ เนี่ย นี่เดี๋ยวเราเปิดเพลงนะครับ เนี่ยตอนนี้เปิดเพลงนะครับเห็นไหมอุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้ครับ สี่เอ็ดสี่สองนะครับ เปิดมาไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ประมาณนี้ครับ คืออุณหภูมิก็ไม่สูงไปแบบนี้ครับ อยู่ที่ไม่เกินสี่สิบสององศานะครับ เนี่ย อันนี้ก็อยู่สามเจ็ด สามแปดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไดโอดตัวนี้ อยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาครับ เต็มที่นะฮะ โอเค นี่เสียบอะแดปเตอร์อยู่ต่อผ่านชุด Step-Up นะครับ อ่า ผ่านเข้าแบตเลย คือบลูทูธตัวนี้ วงจรชาร์จมันเสียนะครับ อ่า แล้วก็ต่อผ่านผ่านเข้าแบตเนี่ย ผ่านวงจรมันมีวงจร safety ที่แบตอยู่นะ ต่อเข้าตรงจุดสาย อ่า ปกติครับ ดำแดงที่เอาไฟเข้าที่เวลาชาร์จแล้วไฟเข้า เวลาเราไม่เสียบชาร์จมันก็จะเล่นออกขึ้นเนี่ย ต่อเข้าจุดนั้นเลยนะครับ เนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับเนี่ย อุณหภูมิตัวนี้ก็ไม่ร้อนครับผมพวกนี้ปกติครับนี่ครับพวกนี้ผมจะเอาฟักทาไว้ test ดูว่ามันร้อนมากไหมแต่นี้ว่าเออเลยใช้มิเตอร์จับวัดอุณหภูมิดูเลย มันก็อยู่อันนี้จะขึ้นมาร้อนเต็มที่ประมาณสี่สิบองศานะครับส่วนนี้อยู่ไดโอดตัวนี้ เอส สาม สี่ อยู่ประมาณสี่สิบสององศาก็โอเคได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะลอง test สักพักหนึ่งนะครับครับอ่าตอนนี้ เอ่อปิดเครื่องไว้ครับแต่เสียบ อะแดปเตอร์อยู่นะครับ ไฟอยู่ที่สามสิบเจ็ดเอ้ยอยู่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ครับเนี่ยฮะแต่ตอนนี้เราปรับ ตัว step up เนี่ยไว้แค่เนี่ยประมาณเนี่ยสาม เอ่อที่ เจ็ดจุดสามเก้า เจ็ดจุดสี่ เนี่ยครับ มันจะนิ่งอยู่แค่นี้ครับเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้แบตตอนนี้มันจะเต็มอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับแต่ว่าถ้าเต็ม limit ของแบตเลยเนี่ยมันอยู่ที่แปด อ่าแต่ผมไม่กล้าไปปรับสูงเดี๋ยวกลัวมันจะร้อนนะครับแล้วก็ปรับเนี่ยเข้านี้ มันก็ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองถอด อะแดปเตอร์ออกแล้วเปิดใช้แบตโดยตรงแล้วจะวัดแบตโดยตรงว่าตอนนี้แบตเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้ถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเขาวัดอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่ครับอันนี้วัดจากแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ก็มีอยู่ไฟอยู่นะครับ ไฟไม่ยุบเลยครับ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ตีไป เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ อ่านี่ครับดัดแปลงครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า วงจรชาร์จของบลูทูธโซนี่ตัวนี้ เช็คไปเช็คมารู้ว่าวงจรชาร์จมันเสียนะครับอันนี้ว่าอะไรต้องไปหาครับไม่ หายากครับ ไม่มีแล้วก็ใช้ดัดแปลง อ่าอันนี้เราลองจ่ายไฟเข้าที่แบตนะครับอันนี้เราทำให้แบตมันชาร์จได้พอแบตชาร์จได้เนี่ยแต่เวลาชาร์จเราต้องนับชั่วโมงเอานะครับเพราะว่ามันจะไม่มีไฟโชว์เวลาปิดเครื่องชาร์จหรือว่าเวลาเราเล่น แล้วก็ เสียบชาร์จไว้ตลอดก็ได้นะครับไม่เป็นไร เพราะที่แบตมันจะมีวงจรป้องกัน การชาร์จอยู่แล้วนะครับก็ชาร์จโดยตรงครับแบตโดยไม่ต้องผ่านวงจรชาร์จที่บอร์ดวงจรชาร์จที่บอร์ดมันเสียครับ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราทำเราจะใช้ตัดลายเอา โอเคนะครับได้เสียบเข้ารูชาร์จรูเดิมนะครับ แล้วก็ดึงไฟห้าโวลต์ตรงนั้นออกมาตอนนี้เราก็ได้ทำการนี่ครับประกอบครับแล้วครับนี่ครับตัวชุด Step Up อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะเจาะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ sink ใส่ sink นะครับนี่ฮะอันนี้นี่ฮะตัว sink เนี่ยตัว sink อยู่นี่นะครับนี่นี่ sink ปิดตรง เอ่อ ไอ ซี หกศูนย์ศูนย์เก้านะครับแล้วก็ตัวนี้ อ่าเอาสายไฟทองแดงนะครับมาพับมาพับนี่ฮะเนี่ย เอาสายไฟทองแดงนี่ครับมาพับ พับแล้วก็ใส่ซิลิโคนแล้วก็ อ่าเป็นตัวระบายความร้อนให้ตัวไดโอดนี่นะครับนี่ ครับนะฮะตอนนี้ชุด Step Up เรา ย้ายมาติดไว้ข้างนอกครับตอนแรกไว้ไว้ข้างใน นี่นะครับมันผมว่ามันระบายความร้อนไม่ดีนะครับตรงนี้ต้องระบายความร้อนเนี่ย ตัวไดโอดกับตัวนี้ครับ ไอ ซี หกศูนย์ศูนย์เก้า ครับตัวนี้เลยผมติดซิกไปนะติดบอร์ดข้างนอกเลย นะครับเพราะว่า เอฟ ซี บอกให้ ทำไงดัดแปลงก็ได้ให้มันใช้ได้โอเคนี่ครับประมาณนี้เลยครับแล้วก็ติด อ่านี่ฮะ ไดโอดตัวนี้ติดเส้นทองแดงระบายความร้อนด้วยอ่านี่ครับก็จะวางอยู่ลักษณะนี้ อ่าก็เป็นงาน DIY ไปนิดหน่อยนะก็ไม่น่าเกลียดครับเพราะมันอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เนี่ย เราใช้งานต้องเสียบสายชาร์จตลอดอยู่แล้วโอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวสายแล้วก็ออกมาจากรูนี้นะครับนี่ ครับตอนนี้ก็นะครับ อันนี้เปิดเครื่องอยู่นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยอุณหภูมิมันก็อยู่ในนี้นี่อุณหภูมินะครับนี่สายวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบองศาครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ตัว อันนี้ตัวนี่ฮะ อุณหภูมิมันอยู่ประมาณนี้ครับนี่ สี่สิบองศานี่ฮะอันนี้ก็ อยู่ประมาณสามเก้าสี่สิบนี่ฮะ โอเคอันนี้พอดีเปิดอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองมาดูเปิดได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนี่ย อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะครับ มานี้เลยครับนี่ นี่ฮะ ใช้งานได้นะครับ ตินะครับ ย้ายชุด step down มาไว้ข้างนอกนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ร้อนนะครับเนี่ย แค่อุ่นๆนะครับ โอเคเราต้องแต่ต้องเชื่อม สายชาร์จไว้ตลอดนะครับเราก็ DIY ใส่ชุด step up เอาไปครับ คือวงจรชาร์จแบตเสียนะครับแล้วก็ตัว safety ที่แบตเตอรี่มันเสียด้วยนะครับ แล้วก็ ดัดแปลงนะครับ DIY นี่ใส่ชุด step up ไปเลย นะครับคือมันไม่มีอะไรหาอะไรยากครับพวกนี้ หาอะไรมาเปลี่ยนยากครับเพราะขณะผมเข้าไปดูคลิปฝรั่งมันยังเขายังทำไม่ได้เลยครับก็เลยเลยดัดแปลงนี่ครับ เอฟ ซี บอกให้ดัดแปลงให้ใช้ได้โอเคนี่ก็ประมาณนี้เลยครับ ครับก็เป็นอัน <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ รุ่นนี้เลยรุ่นนี้รุ่นนี้เลยนะครับอาการ อ่า แบตเตอรี่ไม่ชาร์จเปิดไม่ติดนะครับแบตเตอรี่ไม่ชาร์จวงจรชาร์จเสียนะครับ ดัดแปลง DIY นะครับใส่ชุด Step Up ครับปรับไฟใช้ที่ชาร์จ <coughs> อันเดิมนะครับเสียบรูชาร์จเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเรา ปรับไฟให้มันเท่าบอกเท่ากับไฟแบตนะครับแล้วก็ต่อตรงเข้าแบตเตอรี่เลยเวลาใช้ทุกครั้งเราก็เสียบสายชาร์จไปด้วยเลยก็ไปใช้ดาน ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
This is what you came for. Lightning strikes every time she.